สวัสดีครับ สวัสดีผู้ที่เข้ามารับชมทุกท่านนะครับ วันนี้ กลับมาอีกครั้งหนึ่งกลับมาในรอบหลายหลายวันหลายนานมากเลยที่ไม่ได้ทำ เป็นหัวข้อ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณคืออะไรให้ไพ่เล่าเรื่องนะครับ ลองดูว่าวันนี้ไพ่จะบอก ไพ่จะพูดถึงเรื่องอะไร โอเค ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวเจ้าชะตาขออนุญาตเปิดดวงชะตานะครับขอให้ไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลใจ ขออนุญาตเปิดดวงชะตาแก่ผู้พลังงานผู้ที่เข้ามารับชมนะครับ บังเอิญได้เข้ามารับชม เผื่อได้ ไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ขออนุญาตเช็คพลังงานเจ้าชะตานะครับ โอ้ย พลังงานคลาดเคลื่อน ไม่มีเท่านั้น Knight of Pentacles เป็น นักรบเป็นหนุ่ม เป็นหนุ่ม ผู้ ผู้ที่ แสวงหาความมั่งคั่งความมั่นคงให้กับตัวเองและครอบครัว เป็นชายหนุ่ม วัยสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างนี้ดีกว่า กำลังสร้างตัววัยรุ่นสร้างตัว เหมือนเป็นการเริ่มมี passion ได้กระตือรือร้น ได้กระตือรือร้นหรือว่ามองเห็นโอกาสในการทำการงานการที่จะสร้างความเจริญสร้างความมั่งคั่งให้กับตัวเองและครอบครัว นะครับ Four of Cups เพราะว่าเขาเบื่อ เขาเบื่อแล้วก็เหนื่อย เบื่อกับสิ่งที่เป็นอยู่สิ่งเก่าที่เคยเป็นสิ่งเก่าที่เป็นอยู่รู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกเบื่อหน่าย ตอนนี้อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองอยากจะลุกขึ้นมามี สร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความมั่งคั่งให้กับครอบครัว จากเดิมที่เคยสำมะเลเทเมาอันนี้นั่งนั่งนั่งกินเหล้าเมาเนาะ สำมะเลเทเมาก็ลุกขึ้นมาทำการงาน งานไม่ใช่งานธรรมดางานที่มีอนาคต งานที่มีอนาคตที่จะทำให้เขาสุขสบาย The Three Cup Three Cup ให้การเฉลิมฉลอง ความสุขความสนุกกับการที่ได้เฉลิมฉลองกับเพื่อนกลุ่มเพื่อน เหมือนกับ งานนี้ทางนี้ไม่ใช่ทางที่เขาไปคนเดียวหนึ่งแล้วก็ไม่ใช่ทางที่อ๋อมันไม่ใช่ว่าไม่ลำบากมันลำบากอยู่แต่มันสนุกนะมันเป็นบรรยากาศของการทำอะไรตามใจตัวเองอิสระ การเฉลิมฉลองการเต้นรำ Page of Swords มี พร้อมที่จะ ไม่รู้ว่า ซึ่งตัวเขาเองก็ไม่รู้ว่าปัญหาหรือว่าข้างหน้าจะเจอกับอะไรจะเผชิญกับอะไรแต่ก็พร้อมที่จะเผชิญเหมือนเด็กที่ เด็กถือดาบที่พร้อมจะสู้พร้อมจะแก้ทุกปัญหาพร้อมจะเผชิญทุกทุกอย่าง มี passion ในการกระตือรือร้นทำงานการงานเหมือนปิ๊งอยู่ดีๆก็ปิ๊งขึ้นมาลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเอง ตึง แล้วไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ กับปัญหาที่ดูเหมือนไม่มีทางออกเหมือนไม่มีทางให้ไปต่อ คือยืนอยู่กลางขอนไม้ที่ไปต่อก็ไม่ได้ ข้างล่างเป็นเหวเป็นน้ำตก ไปต่อไม่ได้ก็ยืนเฉยๆไปต่อไม่ได้ก็ยืนเฉยๆไม่ต้องเดิน นั่ง ปัญหารอบด้านที่ไม่มีทางไปต่อ การยืนหยัดเหมือนกันนะครับไพ่ Seven Sword เอ้ย Seven Wands เจ็ดไม้เท้าเหมือนกับ เป็นการยืนหยัดต่อสู้หรือว่าการฝึกฝนได้เหมือนกัน ฝึกฝน skill ฝึกฝนการงาน แต่อันนี้จากภาพเหมือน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 ไปเจอทางตันโอ้ The Devil ตัวใหญ่มากกิเลสตัวใหญ่มาก กิเลสตัวใหญ่มากไพ่อยากจะบอกว่าปัญหากับกิเลสของคุณนี่เป็นเรื่องใหญ่มาก <laughs> ความเคยลุ่มหลงความเมามัวเนี่ยไพ่ไพ่ตรงกันก็คือเคยเมาเหล้าเคยสำมะเลเทเมาใดมันจะทิ้งตัวตนเก่าทิ้งทิ้งสิ่งเก่าที่เคยเป็นนั้นยากเหลือเกิน Devil ตัวใหญ่มากน่ากลัว ไพ่อยากจะบอกอะไรอีกครับ Five of Cups ความเสียดายอ๋อตรงกับไพ่สามถ้วยก็คืออ่า มันเปลี่ยนจากความ อ๋อจากเดิมที่ จากเดิมที่เคยรู้สึกว่างานนี้จะสนุกมันจะเป็นบรรยากาศของความสนุกสนานความบันเทิงนั้นอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดนะ มันค่อนข้างหนักหนาอยู่นะครับ <laughs> หนักหนาอยู่แต่เชื่อว่าจะผ่านไปได้กับบททดสอบ เพราะว่า โอ้อยู่ดีๆก็ลุกขึ้นมาจะมาสร้างสร้างสร้าง จากเดิมที่เป็นผู้ใช้ผู้ทำลายกลายเป็นผู้สร้างน่ะ มันก็ต้องทิ้งตัวตนหนึ่งแล้วก็ต้อง ฝืนใจหนึ่ง มันมันฝืนใจนะมันฝืนใจนะมันไม่ใช่ตัวตนเดิมนะมันมันจะเป็นความรู้สึกเสียดายกับการให้มันมีความรู้สึกเสียดายเสียดายนะห้าถ้วย จากเดิมที่เหมือนกับว่าปาร์ตี้สนุกสนานไม่คิดอะไรแต่ว่ามันเป็นความรู้สึกเสียดาย The Strength สุดท้ายแล้ว ใช้ความเมตตาความ ความเมตตา ความอรุ่มอร่วยความใจดีความอยู่ร่วมกันผู้หญิงกับราชสีห์ ความอยู่ร่วมกันแตกต่างแต่อยู่ร่วมกันได้ ดูแลซึ่งกันและกัน อืม ถ้าอยากจะบอกอะไรอีกครับ Seven Swords การหลบหนีการช่วงชิงการแย่งชิงการหลบซ่อน การ ซ่อนเร้น การหลบซ่อนนั้น การหนี หนี ดูจากไพ่หนีวิ่งหนี ขนอะไรวิ่งวิ่งทำไม วิ่งทำไมครับ Knight of Wands เอ้า อันนี้อะไร อันนี้ Knight of Pentacle อ๋อ อันนี้ Pentacle อ๋ออันนี้การงานโอเค วิ่งหนีหลบซ่อน รีบ รีบทำการงาน รีบสร้างงานรีบหาหาหาทางเส้นทางเข้าสู่เส้นทาง Knight of Swords อู้ไพ่อะไรไพ่อัศวินเยอะมากออกครบแล้วไหมอัศวินออกครบแล้วไหม อัศวินออกครบแล้วยัง อัศวินถ้วยจะไม่มาจะไม่มีความรักเฉยๆยังมีแรงบันดาลใจมีไฟในการทำงานมีความมั่งคั่งมีความเป้าหมายมั่งความมั่งคั่ง Knight of Pentacle กับความเป็นอิสระทางการเงิน อิสระทางความรู้สึก สุดท้ายแล้วปลายทางคือคุณจะสำเร็จครับคุณจะมีมากเหลือคุณจะเป็นอิสระทางด้านการเงิน ขออีกใบหนึ่งสุดท้ายสรุปเลยดีกว่า มันจริงอยู่ที่มันจะลำบากมันจะยากเย็นเหลือเกิน The Temperance ครับการเข้าสู่เส้นทางเส้นทางที่ถูกต้องการแลกเปลี่ยนพลังงานการเปลี่ยนแปลงพลังงานทางข้างใน ข้างในใจเข้าสู่เส้นทางสิ่งที่ตัวเองนั้นต้องการความต้องการของตัวเองความสุขของตัวเอง เพื่อโซแพนของตัวเอง โอเคครับก็ ไพ่บอกอยากจะบอกวันนี้ก็ประมาณนี้ ปลายทางคือความสำเร็จถึงแม้ว่ามันจะ มันจะ หนักหนาสาหัสเหลือเกิน มา เปิดไพ่ Oracle ครับ Enchant Forest Oracle Card มันจะหนักหนาสาหัสเหลือเกินมันอาจจะเป็นแค่ความรู้สึกใหม่ที่คุยที่คุณยังไม่คุ้นชินเฉยๆกับการได้เปลี่ยนเป็น ผู้สร้างผู้ให้ ผู้ดูแล ปึ๊บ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  พลังงานไพ่ Oracle ครับ ทำไมเอ่ยยูนิคอร์นครับเชื่อมั่นในพลังงานเชื่อมั่นในเวทมนต์ของคุณที่จะสร้างความฝันสร้างความฝันให้กลายเป็นจริงเป้าหมายของคุณจะสำเร็จครับยูนิคอร์นมาหนึ่ง อะไรอีก ยูนิคอร์นมาหนึ่งโอ้ยไพ่ดีจังเลย ไปทางคือความสำเร็จน่ะ อย่าได้กลัวเลยเถอะ Fox สุนัขจิ้งจอก ยูนิคอร์นสุนัขจิ้งจอก เอ็มโอบกอดความ โอบกอด และยินดีเตรียมพร้อมทุกๆการเปลี่ยนแปลงทุกๆโอกาส น้อมรับทุกโอกาส ที่เข้ามาไปทางคือความสำเร็จน้อมรับทุกโอกาสไปทางคือความสำเร็จไปต่อหมี กับดัก ไม่ใช่ ความแข็งแกร่งของคุณมาจากภายใน พลังของคุณ มาจากภายในในใจของคุณใจของคุณนั้นแข็งแกร่ง และมีพลัง Challenge hand on to face power to face พลังตรงหน้าที่จะ challenge ที่จะ ที่จะ เอาชนะเหรอ head on ก็คือสิ่งที่อยู่ในหัวอ่าความแข็งแกร่ง ภายในจิตใจของคุณ จะเอาชนะสิ่งที่ ที่อยู่ในหัวก็คือสิ่งที่สมองคิดก็คืออัตตาคือตัวตน คือความยึดติด ครับ แยกให้ออกระหว่างเสียงจากภายในใจกับเสียงในหัวสมอง ความคิด โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ได้ความอย่างไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมก็จะยินดีมากเลยขอขอบคุณทุกๆการรับชมครับการกดติดตามแล้วก็การ การกดถูกใจด้วยนะเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปแล้วก็เป็น อ่าเพื่อนร่วมทางไปด้วยกันนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ